สวัสดีครับวันนี้นะครับเราไปดูน้องคอร์กี้ที่เชื่อเจ้าของอีกสักหนึ่งตัวนะครับเวลาที่น้องหมานะครับมีสติมีสมาธิมีการยอมรับนะครับ แล้วเจ้าของนะครับ <laughs> มาอีกแล้วก่อกวนหอมปะกัน ไม่เอาปิดปากที่มาพูดยังไงอะต่อไปนะครับถ้าน้องหมา และที่น้องหมามีสติสมาธิกับเจ้าของนะครับ ภาพออกมามันจะเป็นเช่นไรนะครับไม่ว่าสุนัขพันธุ์อะไรก็ตามครับควรให้น้องหมาเขาเข้าใจนะครับเขาไม่ใช่จ่าฝูงครับก็เป็นลูกฝูงที่ดีหนึ่งคนนะครับเวลาที่มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาครับเจ้าของสามารถสอนแล้วก็จัดการได้เองครับไปชมพร้อมกันครับว่าน้องคอร์กี้ตัวนี้ตอนแรกแสบมากตอนนี้เป็นเช่นไรครับไปลองสั่งไปเลยครับ
แม่คอย เก่งมาก แม่คอย เก่งมากคอย เก่งมากไป เก่งมาก